สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็คือชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ การวัดความยาว การชั่ง และก็การตวงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา เรียนในเรื่องนะคะการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาว และหน่วยของการวัดความยาวนะคะ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะจะมีมากมายหลายชนิดเลย นะคะสำหรับวันนี้ครูก็จะมายกตัวอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ ไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรนักเรียนดูนะคะหน้าตาจะเหมือนกับไม้บรรทัดนะคะ แต่ว่าจะมีความยาวมากกว่านะคะ ไม้เมตรนะคะเป็นไม้บรรทัดชนิดหนึ่งที่ทำด้วยพลาสติกหรือไม้นะคะไม้เมตรที่นิยมนะคะ ใช้ ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะคะจะมีความยาวเป็น 60 เซนติเมตร และ 100 เซนติเมตรนะคะ ใช้ในการวัดสิ่งของที่มีความยาวนะคะและเป็นของแข็ง โดยสิ่งของที่ใช้ไม้เมตรวัดนะคะจะมีความยาวมากกว่า ความยาวของไม้บรรทัดธรรมดาที่นักเรียนใช้นะคะเพราะว่าไม้บรรทัดที่เราใช้ปกติก็จะประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะแต่อันนี้จะยาว 60-100 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ แต่ความยาวจะไม่เกินไม้เมตรนิยม วัดเป็นเซนติเมตรหรือเมตรนะคะหน่วยก็คือจะเป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือไม้บรรทัดนะคะเรา ใช้เป็นประจำเลยนะคะนักเรียนจะรู้จักดีเลยนะคะไม้บรรทัดนะคะอาจจะทำจากพลาสติกนะคะจากไม้จากอลูมิเนียมหรือว่าจากเหล็กนะคะ ใช้ในการวัดความยาวนะคะส่วนใหญ่จะมี2สเกลนะคะสเกลก็คือเส้นนะคะตัวเลขนะคะข้างบนข้างล่างนี่จะเห็นนะคะ ก็คือนิ้วนะคะด้านนิ้วก็คือด้านข้างล่างนะคะด้านที่ใหญ่กว่านะคะด้านนิ้วแล้วก็ด้านของเซนติเมตรที่เราใช้กันก็คือ ข้างบนนะคะเป็นด้านเล็กกว่านะคะ พบได้หลายขนาดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นขนาด 15 หรือ 30 เซนติเมตรนะคะ สำหรับใช้วัดแบบก่อสร้าง นอกจากนี้แล้วนะคะเราอาจใช้ไม้บรรทัดนะคะในการขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นให้ตรงซึ่งเป็น สาเหตุที่นักเรียนจะต้องพกไม้บรรทัดอยู่ประจำนะคะ ต่อไปนะคะคือสายวัดตัวนะคะ สายวัดตัวนะคะ เป็นเครื่องมือนะคะวัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐาน โดยทั่วไปมีความยาวประมาณ 150 เซนติเมตรนะคะ วัดได้ทั้งสิ่งของที่มีลักษณะตรง หรือโค้งก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นแบบนี้เนาะสามารถโค้งไปตามสิ่งของที่เราวัดได้นะคะอย่างเช่นวัดความยาวของรอบเอวของเรานะคะแล้วก็วัดส่วนสูงก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือตลับเมตรนะคะ ตลับเมตรนะคะเป็นเครื่องมือช่างที่ใช้สำหรับวัด ขนาดชิ้นงานนะคะ หรือวัดระยะทางได้สะดวก แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ ซึ่งสเกลบนสายวัดนะจะมี คุณสมบัติที่สามารถใช้บ่งบอกขนาดความกว้างนะคะ ความยาว ความสูง หรือว่าความหนานะคะ ให้เป็นหน่วยวัดได้ทั้งสองระบบนะคะ ก็คือระบบเมตริกนะคะ ก็คือสามารถวัดเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตรนะคะ เมตร แล้วก็ ระบบ อิมพีเรียลนะคะ คือนิ้วกับฟุตนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า จะเป็นรูปของเด็กกำลังกางร่มนะคะ อยู่กลางฝนเลย เขาบอกว่าวันนี้นะคะ ฝนตกนะคะ วัดปริมาณน้ำฝนได้ 12 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำฝนนะคะ ใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ธนัทนะคะ วัดส่วนสูงได้ 102 เซนติเมตร ส่วนสูงของเรานักเรียนคงจะชินกันอยู่แล้วสำหรับการใช้ว่านักเรียนสูงกี่เซนนะคะ กี่เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ภาวดีนะคะ ใช้ไม้เมตร วัดความยาวของเสื้อผ้านะคะ ได้ 2 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะ จากบทเรียนที่ผ่านมาก็สรุปได้ว่าการเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาว และหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้วัดความยาวของสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้บอกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวของสิ่งต่อไปนี้ และใช้เครื่องมือวัดโดยใช้หน่วยความตามความเหมาะสม ก็คือให้เราบอกว่า สิ่งของชนิดนี้นะคะ ใช้เครื่องมือวัดอะไร และใช้หน่วยอะไรในการวัดความยาวนี้นะคะ ข้อ1นะคะ ความยาวของเสื้อนักเรียน เสื้อนักเรียนของเรานะคะ ก็จะมีความยาวพอสมควร ดังนั้นน่าจะใช้อะไรคะ ใช้สายวัดตัว หรือว่าใช้ไม้เมตรก็ได้นะคะ โดยนะคะ ความยาวของเสื้อนักเรียนของเราเนี่ยต้องใช้หน่วยการวัดคือ เซนติเมตรนะคะนักเรียน เซนติเมตรเนาะ ต่อไปข้อ2นะคะ ความยาวของกระดานที่ใช้เขียนหน้าห้องเรียน กระดานหน้าห้องเรียนของเราก็จะมีความยาวมากนะคะ ยาวพอสมควรเลย ถ้าเราจะมาใช้ไม้บรรทัดวัดทีละหน่อยทีละหน่อยแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เหมาะนะคะ ดังนั้นน่าจะใช้อะไรคะ ตลับเมตรหรือว่าไม้เมตรนะคะ โดยตลับเมตรหรือไม้เมตรเนี่ย จากความยาวของกระดานน่าจะมีความยาวมาก ดังนั้นเราน่าจะใช้หน่วยที่ หน่วยที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือหน่วยของเมตรนะคะเมตรถ้าใช้เซนติเมตรก็จะไม่เหมาะนะคะใช้เป็นเมตรแทนนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะความหนาของเหรียญชนิด1บาท เหรียญชนิด1บาทความหนานะคะไม่ใช่ความสูงความหนานะคะ ก็จะเล็กนิดเดียวเองความหนาของเหรียญบาทของเรานะคะก็จะใช้อะไรคะ ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดวัดเลย โดยความหนาของเราเนี่ยนิดเดียวนะคะไม่ถึงเซนติเมตรแน่นอนนะคะหน่วยน่าจะเป็น มิลลิเมตรนะคะ ความหนาของเหรียญบาทนะคะก็จะเป็นมิลลิเมตร ต่อไปข้อ4นะคะความยาวของหนังสือความยาวของหนังสือหนังสือของเราก็จะน่าจะยาว น้อยกว่าไม้บรรทัดดังนั้นเราสามารถใช้ไม้บรรทัดได้เลยนะคะใช้ไม้บรรทัดในการวัดได้เลยไม้บรรทัดที่30เซนติเมตรนะคะ โดยหน่วยก็คือเป็น เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อ5นะคะ ความยาวของรองเท้านักเรียนนะคะความยาวของรองเท้านักเรียนนะคะ เราน่าจะใช้อะไรเอ่ย ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้สายวัดตัวในการวัดแบบนี้นะคะ โดยหน่วยการวัดของเราก็น่าจะเป็น เซนติเมตรนะคะเพราะว่าไม่มีใครเท้ายาวเป็นเมตรนะคะเราก็ใช้เป็นเซนติเมตรแทนนะคะนักเรียน เมื่อเราได้ดูได้ศึกษา เกี่ยวกับ เครื่องมือในการวัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หน้า 90 เลยนะคะส่วนหน้า 89 นี้ไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน นะคะดังนั้นให้ทำแบบฝึกหัดข้ามไปที่หน้า 90 เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ